และตัวเสียงนี่เองล่ะค่ะ นอกเหนือจากว่าจะเป็นเคล็ดลับในการดูว่าเนี่ยเป็นตัวผู้หรือว่านี่เป็นตัวเมียนั้น เสียงก็เป็นที่มาของการเป็นเครื่องรางเตือนภัย หรือว่าหากเป็นเรื่องของความเชื่อค่ะ ก็จะเรียกว่าตัวปรอทกรนะคะเขามีคุณเนาะในเรื่องของการกันภัยด้วย นั่นก็เพราะว่าในสมัยก่อนค่ะ ปรอทกรเนี่ยถือได้ว่าเป็นของที่เหล่าทหารหาญนะคะ หรือว่าผู้ที่ต้องเดินทางไปต่างบ้านต่างเมืองมีความเสี่ยงเรื่องของภัยอันตรายค่ะ กล่าวและล่ำลือกันว่าปรอทกรเนี่ยจะต้องมีอยู่คู่กาย เพราะว่าปรอทกรเนี่ยค่ะ เขาสามารถที่จะรับแรงสั่นสะเทือน จึงเป็นที่มาค่ะของการเป็นเครื่องรางเตือนภัย หรือว่าวัตถุที่ใช้ในการเตือนภัย มีคำกล่าวแล้วก็มีความเชื่อกันค่ะว่านักรบไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพนายกอง หรือว่าผู้ที่มีมีฐานันดร หรือว่ามีฐานะที่จะสามารถสร้างหรือมีตัวปรอทกอเอาไว้คู่กายได้เนี่ยทุกครั้งที่มีการยั้งทัพหรือว่าหยุดในการที่จะเดินทางเนี่ยก็จะนำปรอทกอเนี่ยวางไว้ใกล้ๆนะคะเพื่อให้ตัวปรอทกอเนี่ยค่ะเขาจะสั่นสะเทือนเมื่อมีเสียงหรือว่ามีแรงกระเทือนจากในระยะไกล ยิ่งปรอทกอดังมากเท่าไหร่ค่ะก็จะยิ่งรู้ได้ว่าศัตรูหรือว่าข้าศึกเนี่ยเข้ามาใกล้มากเท่านั้น แต่เสียงที่ว่าจะมีลักษณะเป็นอย่างไร